สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่องแฟนผมเป็นคุณครูเป็นของสำนักพิมพ์เฟิร์สออกมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มแล้วราคาปกจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท เรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นจะออกมาทั้งหมดเจ็ดเล่มแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของแฟนผมเป็นคุณครูจะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไซกิมาโคโตะไซกิมาโคโตะเขาจะเป็นชายหนุ่มที่ไม่ค่อยชอบอาจารย์มีบางครั้งแสดงพฤติกรรมที่ต่อต้านอาจารย์ชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็จะเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วแต่จริงๆมันจะมีสาเหตุที่ว่าสมัยอนุบาลเขาหลงรักคุณครูสาวแสนสวยคนหนึ่งแล้วทีนี้ คุณครูเขาก็ตอบรับด้วยไมตรีว่าชอบพระเอกเหมือนกันแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปแต่งงานมันจึงเป็นบาดแผลเล็กๆในใจทำให้พระเอกเนี่ยเกลียดอาจารย์ พอขึ้นม.ปลายพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็ค่อยๆลดลงก็คือหมายความว่าไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งและอยู่มาวันดีคืนดีในตอนที่เขาอยู่ม ห้านะครับผมก็ได้มีคุณครูสาวก็คือ ฟูจิกิมากะได้มาสารภาพรักกับเขาบอกว่าชอบเขาตอนแรกพระเอกก็คิดว่าแกล้งหรือเปล่าแต่ทีนี้เมื่อมากะเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำชั้นเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษก็เลยอาศัยข้ออ้างหลังเลิกเรียนก็คือมีการแนะแนวพระเอก ก็เลยทำให้สามารถอยู่กันสองต่อสองได้ก็คือใช้เวลาช่วงหลังเลิกเรียนในการสั่งสอนพระเอก การสั่งสอนจริงๆก็เหมือนกับเป็นการทำให้พระเอกชอบแต่มันก็จะมีติงนิดนึงนะครับผมว่าคือถ้าพระเอกตอบรับเนี่ยนางเอกก็บอกว่าจะหนีออกไปบวชเป็นนางชีเป็นต้นในระหว่างที่สั่งสอนมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยใกล้ชิดกันแน่นอนว่าเป็นเจตนานางเอกยั่วยวนนะครับผมตอนที่เจอกันตอนแรกก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าพยายามจะหลอกล่อพระเอกโดยภาพที่เห็น แล้วก็มันก็จะมีเหตุการณ์คือสั่งสอนพระเอกให้รู้จัก ความชอบคุณครูมีการเปิดวิดีโอให้ดูแล้วก็จะมีนางเอกในวิดีโอเนี่ยมาทำเป็นแบบบาร์อุ้มมืออ่ะเพราะนั้นนางเอกเราก็เลยจัดบาร์อุ้มมือให้พระเอกดูนะครับเพื่อเป็นการลบภาพของนางแบบในวิดีโอซึ่งเป็นอาจารย์บัมปอพูดง่ายๆคือนางเอกในเรื่องนี้ก็จะเป็นสายลุกภาพลักษณ์ภายนอกก็จะเหมือนนางฟ้าทำให้ใครๆนี่ค่อนข้างที่จะเชิดชูเพราะเธอก็เป็นไอดอลระดับหนึ่งของเรียนด้วยแต่ทีนี้ตัวตนจริงๆของเธอเนี่ยพยายามจะเป็นสายเอ็มนะแต่ว่ามันก็มีหลายครั้งที่มีมุกเหนียมอายมันก็เลยเป็นความน่ารักของตัวนางเอกแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าในขณะที่นางเอกเนี่ยพยายามที่จะเป็นแฟนกับพระเอกให้ได้คือทำให้พระเอกชอบ มันก็จะมีสมาคมสมาคมหนึ่งก็คือ ตายไปก็ไม่เสียดาย เอส ไอ ดี ตรงเนี้ยมันมีความหมายว่าสารภาพรักซึ่งในสมาคมนี้จะประกอบด้วยผู้หญิงอยู่สี่คนนะครับที่หลักๆนะครับตัดคนนี้ไปก่อนก็คือ คนแรกก็คือชินโจคาเรนเป็นประธาน ก็จะมาพันพัวกับพระเอกนะครับผมหลายๆรอบแต่ก็จะเหมือนดุพระเอกอยู่ๆก็มาสารภาพรักกับพระเอกคนแรกคนที่สองที่อยู่ตรงกลางก็คือเป็นไอดอลอามานาชินุอิ ซึ่งคนนี้ก็จะหลับในห้องครับอยู่ๆก็มาสารภาพรักกับพระเอกเป็นคนที่สองคนต่อมาก็คือครูหรือเด็กประถมชินจูมิกุคนนี้ก็เหมือนนับถือพระเอกเป็นอาจารย์เป็นคนที่ชอบแมวแล้วก็อยู่ก็มาให้จดหมายรักส่วนคนสุดท้ายที่ยืนห่างหลังอยู่ในภาพก็คือมิฮารุเป็นน้องสาวพระเอกก็เป็นน้องสาวสไตล์ซึนมั้งผู้หญิงสี่คนนี้ก็จะอยู่ในชมรม เอช ไอ ดี หรือก็คือตายไปก็ไม่เสียดายซึ่งจะมีกฎหลายๆข้อหนึ่งในกฎข้อนั้นก็เหมือนกับว่ากันท่ากันเองไม่ให้ใครสารภาพรักกับพระเอกเป็นกลุ่มแฟนคลับของพระเอกซึ่งแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะต้องปิดบังพระเอกไว้ ตัวของมากะหรือนางเอกเนี่ยก็ได้อาศัยเส้นสายจากคนที่ปากพ้อยคนหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับทำให้สืบทราบข้อมูลและก็อาศัยความได้เปรียบทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนไม่เกิดขึ้นคือทำให้สาวทั้งสี่คนไม่มาสารภาพรักกับพระเอกพูดง่ายๆคือลบการสารภาพรักไปแล้วก็ยอมรับว่านางเอกเนี่ยหรือมากะเป็นแฟนพระเอกกลุ่ม เอส ไอ ดี ก็ยังคงที่จะพยายามสืบว่าเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าก็มีการแอบไป ดูตอนที่พระเอกกับนางเอกนะครับไปเที่ยวกันอ่านี้เป็นฉากที่นางเอกลุกนะครับว่าแทรกเป็นแฟนกับพระเอกก็มีการพาไปกินเนื้อย่างนะครับแล้วก็มีการอ่อนๆนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นการที่พระเอกโดนกลุ่ม เอส ไอ ดี สืบสวน พูดง่ายๆคือพระเอกก็ไปถามเหตุผลนะครับว่าทำไมต้องมาเหมือนเป็นแฟนคลับหรือเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งพวกผู้หญิงพวกนี้ก็ไม่กล้าบอกความเป็นจริงนะครับซึ่งในเล่มหนึ่งก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรหรอกแต่คิดว่าน่าจะมีบทบาทในเล่มหลังๆนะ แน่นอนว่าแต่ละคนก็มีฉากลุกนะครับนี่เป็นตัวอามานาชินี่ลุกใส่พระเอกนิดนึงแน่นอนครับว่าหลังจากนี้นางเอกก็จะมีการจัดภาพทำให้ลืมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ทั้งคู่เนี่ยไปเดทกันแน่นอนว่ามีกลุ่ม เอส ไอ ดี เนี่ยคอยตามดูด้วย ซึ่งตัวของมากะนะครับผมก็ได้ย้ายไปอยู่ข้างห้องของพระเอกและในที่นี้เองมันก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยปรากฏกายขึ้นมาก็คือตัว คิโชเทนกะคิโชเทนกะเนี่ยคอยพยายามดูพฤติกรรมของเอกดูว่าพระเอกเป็นยังไงนะครับพระเอกก็สงสัยว่ามีสโตงเกอร์เพิ่มขึ้นอีกคนหรือเปล่าก่อนที่จะรู้ความเป็นจริงว่า ตัวคิโชเทนกะเนี่ยได้มาคุยกับพระเอกและได้มาขอให้พระเอกเนี่ยปกป้องดูแลมากะเพราะว่าเหตุผลบางอย่างซึ่งจริงๆแล้วก็ได้รับการเฉลยนะครับว่าตัวของเทนกะเนี่ยเป็นน้องสาวมากะ เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันตัวมากะไปอยู่กับพ่อพ่อก็บริษัทล้มละลายก็ไปทำคาเฟ่แมวก็จะมีฉากที่นี่ครับนางเอกไปเล่นที่คาเฟ่แมวคือไปเล่นเป็นแมวให้พระเอกนะครับผมแล้วก็ ตัวของเทนกะเนี่ยก็จะไปอยู่กับแม่พูดง่ายๆคือเป็นพี่น้องที่อายุต่างกันเจ็ดปีนางเอกในนี้นี่จะอายุยี่สิบสี่นะครับผมน้องสาวสิบเจ็ดพระเอกก็สิบเจ็ดเป็นเพื่อนร่วมห้องกันพอมาเป็นครูกับนักเรียนในห้องเดียวกันก็เหมือนกับว่าคอยมาสอดส่องพี่สาวพูดตรงก็คืออาจจะแอบชอบพี่สาวแต่ประมาณปากแข็งไม่กล้าแสดงความรักนะถ้าเดาๆนะอันนี้เดาๆนะเพราะเล่มหนึ่งยังไม่ได้บอกอะไรมากมายนี้ ระหว่างที่พระเอกกับนางเอกคบกันมันก็จะมีข่าวลือเกิดขึ้น เพราะว่าการใกล้เป็นแฟนกัน มันก็จะมีคนเห็นเดินกลับบ้านด้วยกัน
พระเอกนั่งรถของมากะกลับไป
ห้องติดกันไงเพราะว่าตัวมากะเนี่ยได้ย้ายห้องมาอยู่ข้างๆห้องของพระเอกนะครับก็จะมีฉากหลายฉากอะที่เช่นพูดกันตรงๆก็คืออย่างฉากนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมคือพระเอกเนี่ยจับพลัดจับผลูนะครับพอรู้ว่ามากะอยู่ห้องข้างๆก็จะมีฉากที่สั่งสอนนอกโรงเรียนนะครับอันนี้จะเป็นฉากที่ทำให้พระเอกเนี่ยลืมภาพของอามานาชินุอิไปก็คือบอกไงเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งโชว์ภาพนั้นนางเอกก็บังคับให้พระเอกครับมาช่วยอาบน้ำนะอ่าแล้วราวนี้ ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนเนี่ยเห็นทั้งสองอยู่ด้วยกันเพราะนั้นก็เลยมีข่าวลือว่าทั้งสองคบกันแน่นอนว่าความสัมพันธ์ของครูกับอาจารย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระเอกกับนางเอกตอนแรกก็เลยเลือกที่จะ นิ่งเฉยซะเพราะว่าถ้าเกิดนิ่งเฉยไปเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งตัวเทนกะเนี่ยได้มาบอกว่าให้ปกป้องมากะด้วยพระเอกก็เลยตัดสินใจใช้ภาพตอนที่ไปเที่ยวคาเฟ่แมวเนี่ยเหมือนว่าทำตัวไปดันกำแพงพูดง่ายๆคือเหมือนว่าเป็นการข่มขู่สร้างภาพลบคล้ายๆกับว่าเป็นนักเรียนที่หัวรุนแรงไม่พอใจเนี่ยกำลังแก่อาจารย์สาวและตรงนี้เองมันก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่นางเอกก็ได้มาเฉลยแล้วว่าจริงๆว่าสาเหตุที่นางเอกชอบพระเอกนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามอยากจะรู้เหตุผลมากเลยว่าทำไมนางเอกไม่ชอบพระเอกซึ่งในนี้มันก็บอกว่าพระเอกเป็นคนที่หน้าตาธรรมดาเหตุผลมันก็คือว่าเมื่อสมัยเมื่อปีที่แล้วในขณะที่นางเอกทำตัวเป็นนางฟ้าพระเอกเป็นคนเดียวที่มองออกว่านางเอกเป็นคนที่สร้างภาพเพราะการสร้างภาพของนางเอกเนี่ยมันทำให้มีอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอีกท่านหนึ่งเนี่ยไม่พอใจมาหาเรื่องนางเอกพระเอกก็เลยไปบอกว่าเลิกเสแสร้งเลิกสร้างภาพซะซึ่งตรงนี้เองมันเหมือนไปจี้ใจดำของนางเอกนะครับผมว่าทำให้นางเอกเนี่ยเอ่อเริ่มสนใจพระเอกเพราะปกติทุกคนถ้าไม่ชื่นชมเธอก็จะสงสารเธอที่ว่าสงสารก็เพราะว่าจากครอบครัวแยกทางกันที่ชื่นชมก็เหมือนว่าเป็นภาพลักษณ์ที่เธอพยายามทำตัวเป็นเด็กดีเธอเรียนเก่งเธอเป็นสาวสวยนะเพราะนั้นเมื่อพระเอกสามารถมองออกว่านางเอกเป็นคนที่สร้างภาพนางเอกก็เลยเริ่มชอบและสนใจพระเอกตั้งแต่นั้นและเมื่อได้รับการปกป้องนะครับผมมันก็จะเข้าสู่ชั่วโมงเรียนชั่วโมงสุดท้ายเอกเนี่ยพูดตรงๆคือโดนยั่วมาบ่อยๆมันก็จะเริ่มชอบไงเพราะนั้นมันก็เลยไปสู่ในตอนท้ายของเล่มนะครับเป็นช่วงที่อ่าเข้าไปอยู่ห้องแนะแนวนะครับผมก็จะเป็นฉากที่พระเอกจูบกับนางเอกนะครับผมก็หมายว่าพระเอกเนี่ยเริ่มชอบนางเอกแล้ว แน่นอนว่าการลงโทษของนางเอกในแต่ละครั้งนะครับผมอ่าเวลาทำผิดเนี่ยพูดตรงๆนะถ้าอยู่ด้วยกันก็จะมีการหอมแก้มมีการกอดมีอะไรนะครับแต่ครั้งนี้เหมือนว่าเป็นอ่าการจูบกันครั้งแรกนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการจบเล่มแรกของแฟนผมเป็นคุณครูนะครับ สำหรับเรื่องแฟนผมเป็นครูอ่ะมันเป็น light novel ที่อ่านง่ายนะอ่านสบายๆอารมณ์แบบไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับมีฉาก service นิดๆหน่อยๆแต่ไม่เห็นอะไรนะพอให้จิ้นได้อ่ะมันก็เหมาะสำหรับที่เขาเขียนว่าสำหรับ rate เด็กสิบสี่ สิบห้าเงี้ย แต่ถามว่าสำหรับคนที่มีประสบการณ์โชกโชนบางคนหลายๆท่านนะครับผมเคยอ่านอะไรที่มัน advance กว่านี้เคยดูพวก โอ วี เอ มาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ถึงใจ แต่สำหรับคนที่โลกยังไม่ dark มากหรือคนที่ยังสดใสนะครับอ่าแฟนผมเป็นครูเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อ่านแล้วกระชุ่มกระชวยนะครับพูดง่ายๆคือมันก็ คล้ายๆกับการ์ตูนแนว service นิดๆนะที่เราเคยดูเคยอ่านกันอ่ะไม่ถึงกับมีอะไรมากมายแต่มันก็แค่พอให้ลุ้นพอให้ตื่นเต้นได้ระดับหนึ่งสำหรับคนที่โลกใสอยู่นะครับผมคือเรื่องนี้ถามว่าอ่านสนุกไหมมันก็อ่านสนุกนะครับลุ้นไปกับตัวละครเพียงแต่ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยมันบอกอะไรมากไม่ได้มันยังไม่มีเนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรที่ชวนติดตามสำหรับรักในรั้วโรงเรียนระหว่างอาจารย์กับนักเรียนเพราะว่าเล่มหนึ่งเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอ่านสนุกได้ลื่นไหลนะครับหรือว่าชอบความรู้สึกของตัวละครไม่ว่าจะเป็นพระเอกกับนางเอกที่ว่านางเอกลุกพอลุกเสร็จพระเอกก็โต้กลับแล้วนางเอกก็เขินอายหรือบางทีนางเอกก็เผลอไปทำอะไรผิดพลาดจนเขินอายเองก็มีเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะเพียงแต่ว่า ในแนวเนี้ยมันก็มีหลายเรื่องมันมีประมาณนี้หลายๆเรื่องจริงๆต้องยอมรับนะครับหลายๆเรื่องก็เป็นแบบนี้เพียงแต่ว่านางเอกอาจจะไม่ใช่คุณครูนะอ่าอย่างที่หลายๆเรื่องที่เรารู้กันอยู่นะครับก็คืออุตส่าห์มีคนมาชอบทำไมต้องเป็นยายนี่ด้วยอย่างเป็นต้นเงี้ยคือในนี้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านี้นะครับต้องยอมรับว่ามันมีอะไรมากกว่าจริงๆในนี้มันไม่มีอะไรเลยมีแค่ปมอย่างเดียวก็คือปมกับพระเอกกับนางเอกมีปมแค่ความรักอย่างเดียวแต่ในหลายๆเรื่องเนี่ยมันมีมุกมีอะไรมากกว่าเพราะนั้นความสนุกและน่าสนใจของเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะต่ำกว่าหลายเรื่อง ต้องใช้คำนี้เลยว่า หลายๆเรื่องเนี่ย มันเล่นอย่างอื่นมากกว่าคือมันเล่นรักในโรงเรียนเป็นเรื่องหลักจริงแต่ว่ามันมีองค์ประกอบย่อยที่สนุกและน่าสนใจกว่าเรื่องนี้ในเรื่องนี้มันก็มีอ่ะคือมันมีปมอยู่ปมเดียวก็คือว่านางเอกเป็นคุณครูเป็นคุณครูสายรุกด้วย
แต่ผมรู้สึกว่า
มันก็ค่อนข้างที่จะธรรมดานะ อ่านได้ไงอ่านสนุกไงแต่ว่าเล่มหนึ่งมันก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้มันเหมือนว่ามันยังไม่มีอะไรให้เราเห็นอ่ะ มันก็จัดอยู่ในเรทที่ว่าเออเราสามารถอ่านได้แล้วก็ถ้ามีเล่มสองก็คงจะซื้อนะเพื่อดูไปก่อนว่าเป็นยังไงพัฒนาขึ้นไหม ส่วนฉาก fan service ฉากอะไรพวกนี้มันก็เป็นตามเรททั่วๆไปก็คือมันก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกถ้าพูดกันตรงๆนะครับผมว่าในฉากพวกนั้นเนี่ยผมว่าอ่านไทยสคูลดีว่าอ่านหลายๆเรื่องเนี่ยมันยังจิ้นมากกว่าเลยนะครับผมเพราะเรื่องนี้มันก็เหมือนก็ยังกักๆอยู่นะ เพราะนางเอกมันยังขี้อายนางเอกยังมีขาเขินแต่มันก็เป็นเสน่ห์เป็นความน่ารักของคุณครูสาวอย่างมากะนะก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่หวังฉาก service หวังฉากอื่นๆพูดกันตรงๆว่าเรื่องนี้มันก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่โดยรวมมันจะให้ลักษณะว่าเป็นนางเอกพยายามโชว์แต่ว่าเขินอายแต่ว่าการเขินอายของนางเอกเนี่ยมันก็จะให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งมีความสนุกสนานและมีรอยยิ้มไปได้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบแนวที่ค่อนข้างจะสดใสหน่อยนึงรักระหว่างนักเรียนนะครับที่เหมือนดูหน้าตานี่ คล้ายๆเหมือนจะเป็นโชตะนะกับนางเอกนะครับผมที่ลักษณะของนางฟ้านะครับผมแต่ก็แอบเอ็มนิดๆแอบขี้แกล้งหน่อยๆแล้วก็ขี้เขินด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นส่วนผสมที่เรียกได้ว่าทำให้เราพอที่จะอ่านได้นะครับสำนวนหรือภาษาอะไรมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่พีคนะครับผมเทียบกับหลายๆเรื่องเนี่ยผมว่ามีหลายๆเรื่องที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้นะชอบนางเอกเป็นคุณครูนะครับผมผมว่าเรื่องนี้ถ้าตอบโจทย์คุณนะครับผมว่าก็โอเคนะสำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมให้แค่แรง C บวกนะครับผมสำหรับเรื่องนี้คือ มันอ่านได้อ่านได้จนจบอ่านได้สนุกนะครับแต่มันก็เรียบๆเฉยๆไงมันซ้ำกันหลายๆเรื่องมันเลยไม่มีอะไรน่าประทับใจมากมายนะครับก็เลยได้แค่ C บวกไปก่อนละกันส่วนมันจะพัฒนาขึ้นหรือมันจะเลวร้ายลงนี่ก็ต้องดูเล่มต่อไปนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับ จริงๆก็อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเหมาะกับคนที่ดูสดใสสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับผมสำหรับเด็กอะคือสำหรับคนที่ยังมองโลกสดใสอยู่นะครับผมสำหรับไอ้คนที่แบบเคยอ่านอะไรโหดๆนะครับหรือเคยดู โอ วี เอ มาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับผมอ่ามันมีอะไรที่ให้สรรหากว่านี้เยอะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีมังงะด้วยนะครับผมเท่าที่ผมไปค้นรูปเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ถ้าไปดูมังงะนะครับผมอ่านการ์ตูนเนี่ยมันน่าจะได้อารมณ์ได้เห็นภาพอะไรดีกว่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับ